ไปแล้วไม่เยอะแล้วตอนนี้ ไก่เริ่มไม่มีไก่งวงเลี้ยงเจ็ดเดือนใช่ไหมครับท่าน เพราะฉะนั้นพอท่านเริ่มปั๊บมันต้องนับหนึ่งเดือนไปถึงเจ็ดเดือนช่วงนี้เนี่ยต้องหาวิธีการ ต้องหาวิธีการทำยังไงให้พร้อมนะณวันนี้เนี่ยผมเรียนท่านด้วยความเคารพครับ ไก่งวงไม่พอเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองผมก็เล่าให้ท่านฟัง ท่านเคยได้ยินห้างห้างหนึ่งไหมครับชื่อห้างตันตราภัณฑ์ อยู่ที่เชียงใหม่ ห้างตันตราภัณฑ์ขณะนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นห้างริมปิง อยู่ทางเหนือ ทางเหนือออเดอร์ไก่งวงมาเราทีเดียวสี่ร้อยตัวครับท่าน เราต้องฆ่าแล้ว freeze เข้าไป ด้วยความเคารพครับ ระบบของห้างเนี่ยเขามีเครดิตนะ หมายว่าถ้าผมส่งไปแล้วเนี่ยผมได้ตังค์แน่ๆแต่เขาจะจ่ายอีกสามสิบวัน แต่สิ่งที่เราทำอยู่เวลานี้ก็คือฆ่าแล้วขายเลยถูกต้องไหมฮะได้ตังค์เลย นะครับปัญหาก็คือผมจะต้องเครดิตก็ สามสิบวันผมเอาตังค์ที่ไหนไปเครดิตเขา ผมก็ต้องกลับมาคุยกับพวกสภาเกษตรกรแน่ถ้าสมมติค่าคนนี้นะ เราแบ่งกันได้ไหมท่านอาจจะต้องรับเงินช้าหน่อยแต่ได้ตังค์แน่นอนเพราะมันไปก็ยังไม่ได้ตังค์มา มันก็จะสะดุดอยู่ที่ครั้งแรกครั้งเดียว สิ่งที่เราในจังหวัดก็จะต้องไปเอาในบริษัทประชารัฐสามัคคีเข้ามาร่วมงานตรงนี้ ท่านเห็นไหมมันเกิดจากการที่เราดันแรง ดันแรงความต้องการสูงพอความต้องการสูงเนี่ยโอกาสมาแต่โอกาสมาเราจะคว้าได้หรือไม่ได้นี่อยู่ที่เรา ท่านครับ สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยตัวที่สองเนี่ยไก่งวงเราก็ประสบความสำเร็จ ข้าวไหม ไก่งวงสองตัวนี้เป็นส่วนที่ดัน รายได้ของพวกเราขึ้นในช่วงนี้ในช่วงหนึ่งปีเนี่ยเข้าในช่วงที่อยู่ตอนช่วงนี้ ท่านครับพอมาเรื่องที่สามเรื่องข้าว ปีนี้เป็นปีที่โชคดีที่เกษตรกรของเราคนหนึ่งคือคุณลุงนิยม อยู่ที่อำเภอ วาปีปทุม ไปชนะการประกวดข้าว ที่กระทรวงพาณิชย์ ใช่ครับถ้าอาจจะคิดว่าการประกวดข้าวคือเอาข้าวมาวาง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 ก็ดูไม่ใช่นะ เพราะมีขั้นตอนการตรวจถึงแปดเก้าขั้นตอน เขาจะต้องเอาข้าวของเราเนี่ยมาดูสีออกมาที่เหลือเนื้อข้าวเท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นสองเขาต้องเอามาบดนะ เอาสารเคมีไปเพื่อที่จะดูสารความหอม ที่เราเรียกว่า Double เอ พี ไม่เข้าใจนะ Double เอ พี สารที่ให้